บ้านหลังนี้ก็เสียงเดียวกันบ้านหลังนี้เสียงเดียวกันนะ ไอ้คนเดินผ่านมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ฮะ ฮะมันคือฟังเวลาเดียวกันไงอ่าบางคนไม่รู้ เอ๊ะเพลงนี้ทำไมมันดังอยู่ <laughs> บ้านหลังนี้เพลงเดียว แล้วมันก็ไปขึ้นบ้านหลังนั้นอีกเพลงเดียวกันนะ แล้วกูมาซอยนี้กูยังได้ยินอีกนะเพลงเดียวกันเนี้ยอืม พอเอาไปทะลุซอยนั้นกูก็ได้ยินอีกนะเพลง อ่า มันเกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณเนี้ย <laughs> หมายความว่าในอนาคต ในอนาคตหมู่บ้านนั้นน่ะ จะเป็นหมู่บ้านมาดามเออหมายความว่า เสียงมาดามเนี่ยมันจะอยู่ด้วยบ้านหลังนี้ด้วย แล้วมันก็จะไปดังอยู่บ้านหลังนั้นด้วยอืม แล้วมันก็จะไปดังอยู่ซอยนั้นก็มาดามนะ เออ ขึ้นไปซอยบ้านเหนือก็มาดามไปซอยบ้านใต้ก็เสียงมาดาม โอ้อีนี่มันเป็นใครวะ <laughs> บ้านหลังนั้นก็ได้ยินเสียงมันไม่เปิดเพลงไหนเลย บอกมันมีมี มีอยู่นี่แหละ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  นั่นแหละเขาเรียกว่า อ่าโรคมาดามระบาด แถมขึ้นโคกขึ้นเขานะ อาจจะได้ยินเสียงนกเสียงหนูจุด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 นะ โอ้สมัยนี้น่ะโรคมาดามอืม โรคมาดามอาละวาดอืม เผลอๆนะหน้านี้นะ <laughs> กูมีคลื่นปุ๊บนะดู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 เออถ้าไปด้วยกันนะ อ้าวมึงดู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 แล้วกูกูไม่ฟังเครื่องของมึงเลย <laughs> เพราะว่ากูก็ต้องการดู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 หมายความว่าเปิดเสียงนะก็กูก็ต้องยานการยอดกูรันนะ ห้าคนนะ <laughs> โอ้ดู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 เออบางคนก็เบาเสียงไว้ บางคนก็เบาเสียงไว้ โอ้ย เหมือนกับเสียงอึ่งเนอะเด้อเนี่ย นั่นแหละก็ช่างมันเถอะ ช่วยเหลือ ช่วยเหลือช่วย ช่วยเป็นกำลังใจให้ช่วยเป็นกำลังใจให้ มาดามหน่อยเนาะเออโอ้มาดามว่างั้นมีหนวดนะเออเอาช่วยเป็นกำลังใจให้บ่าวหน่อยนะอืม โอ้ยเบิ่งไปเบิ่งมาเนี่ยอย่าคิดเดียดนะเออเพราะจริงๆแล้วเขาจะให้พูดตลกมากกว่านี้แต่ทีนี้ผัวนอนอยู่ข้างห้องนะ มึงคุยกับใครวะ เสียงเมียกูนะ <laughs> เสียงเมียกับบ่แม่นเนี่ยบัดนี้เออเสียงเมียจะเป็นเสียงแบบนี้เด้อบัดเนี่ย บัดนี้โอ้ลืมตัวซะแล้วบัดนี้ วงวงวง เสียงผู้ชายหน่อยหนึ่งกึ่งชายกึ่งหญิง ลืมตัว กลัวผัวฟังแอบฟังอยู่ในห้องน่ะ อืมฉันต้องนี่แหละเห็นไหมมาดามเนี่ย เออผู้บ่าวเนี่ยจะทำอะไรนะนู่นนี่นะ เออเพราะฉะนั้นเราอยากให้เห็นใจ ผู้บ่าวหน่อยว่าผู้บ่าวเนี่ย มันยังไงอะ <laughs> เยอะแยะไปหมดนั่นแหละเออ โอเคนะนอนหลับฝันดีแล้วก็ขอบคุณกรุณาวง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 ไปทั่วหมู่บ้านเลยนะเออ มันกำลังจะลามไปนะ มาดามบ้านหลังนี้ก็มาดาม เอ่อบาร์ซอยข้างบนก็มาดามอืม แฮมบ้านหลังหนึ่ง ห้ามาดาม หนึ่งมาดามอาจจะพ่อมาดาม หมายความว่าพ่อก็เล่นอย่างนี้ไง แม่มาดามอืม เออแม่ก็เล่นไงเออลูกมาดามเออลูกก็เล่นไงเออ ทีนี้บ้านหลังหนึ่งมีห้ามาดามขึ้นมาแล้วห้องกูก็มาดาม <laughs> โอ้ยว่าให้ฟังตลกซื่อๆแหละอ่ะอ่าคิดดูนะถ้าวันหนึ่งมันก็อย่างนั้นแหละอืม แล้วไปด้วยกันนะแทนที่จะฟังเครื่องเดียวกันใช่ไหมเรื่องอะไรกูก็ กูก็ต้องการยอดของกูอะไรประมาณนี้ ดึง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 อ่าถ้าเป็นไปได้ก็หลีเสียงลงเด้อเออ โอ้ย ธรรมดานั่นแหละ เสียงอยู่นู่นนะ อืมตัวอยู่นี่ ตัวอยู่นี่โอ้ย เอาวันนี้จะอ่า จะเลิกงานแล้วนะจะเลิกงานแล้วแล้วก็ เดี๋ยวขอวางมาสักหน่อย อ่าสู้นะสู้ไปด้วยกัน ทนนะ ทน ทนจนฉันไล่ออก ถ้าฉันไม่ไล่ออก จากปากหรือว่า อะไรนั่นนะมึงออกไปสิกูไม่เอามึงอีกแล้วนะเออค่อยออก ถ้าผู้บ่าวมันยังไม่ได้ไล่ออก ก็อยู่อย่างนั้นไปก่อนนะ บ้านหมู่บ้านหลังหนึ่งเราไม่ได้ เลี้ยงนกแต่ถ้าวันหนึ่งนกมันตื่นขึ้นมาดุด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 ก็ให้คิดว่าเสียงนกเออ อย่าไปคิดมาก ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องใช้เวลาใช้เหตุผล ฉันได้ยินเสียง นั่นแล้ว เดี๋ยวฉันไปทำหน้าที่ก่อนนะ โอ้ยนอนหลับฝันดีคิดถึงทุกคน จากบักไข่จัวนะจากบักหัวใจ ฉันจะต้อง ลบหนวดก่อนนะไม่ใช่ว่าฉันถอดวิกออก แล้วก็ไม่ใช่ว่าฉันโน่นนี่ออกแล้วลืมลบหนวดนะตายเลยนะผัวฉันตายคาเตียงเลยนะเนี่ย เนี่ยเห็นไหม อืม ว่าแล้วฉันต้องลบเลยนะ เราต้องลบทีละหน่อยนะ เพื่อให้ เอฟ ซี ได้ดู อืม โอ้ย มือฉันโอ้โห มันเหลือข้างเดียวนะทีเนี้ยอืมกระสัง อืม มันเหลือข้างเดียว เหมือนจารุณีแล้วนะบัดเนี่ย อืม เออเหมือนจารุณี จารุณีแล้วเด้อบัดเนี่ยเออบัดนี้ผมจะเอาวิกออกแล้วนะ อ่ะ โอ้ย ทนเอาก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย มันค่าหอยค่อยโอ้ยค่าหอย มันค่า อ้าวมันคือก็ได้ก็ดี มันคือเสียบหยังอยู่ฮะ เออ อ่ะ เอา เนี่ยใส่วิกนะเนี่ย เห็นไหมชีวิตของมาดามอะ กว่าฉันจะได้เป็นมาดามนะ ถอดแล้วถอดอีกสองอันสามอันพุทธ <laughs> โอ้ยเมื่อกี้นี่มีหนวดเด้พี่น้องเอ้ย อาบัดนี้มันนั่น หนวดออกแล้วก็สิเว้าไม่ยิ่งนั่นล่ะเด้อเออ นี่คือ นางเอก <laughs> พูดนะ อาคิดถึงทุกวันนะคะอย่า อย่าทิ้งกันนะจ๊ะเออ เอาวันนี้ฉันอาบน้ำสระผมแล้วนะอืม ฉันว่าจะตัดสักหน่อยนะ เออรวบไว้ก่อน เปิดหน้าผากหน่อยจังหน่อย เนี่ยเป็นยังไงมาดามอ่ะ กว่ามาดามจะทำนู่นทำนี่เสร็จนะพี่น้องเอ๋ย เห็นอกเห็นใจกันแน่ <laughs> โอ้ยบัดเนี่ยปานคุณหญิงแล้วเด้อบัดเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย จักเป็นอย่างบุเออ <laughs> นั่นแหละผู้บางคนนะเออถ้ามึงเป็นผู้ชาย กูก็ไม่เห็นความเป็นผู้หญิงถ้ามึงเป็นผู้หญิงกูก็ไม่เห็นความเป็นผู้ชาย ทำไมฉันต้องถอดออกมาแล้วก็อืม ที่จริงแล้วมันไม่มีต่างหูนะพี่น้องเออเพราะว่าเป็นผู้ชายเมื่อกี้ เออ <laughs> โอ้ยแหวกเนี่ยจังหน่อย <laughs> ช่างมันเถอะโอ้ยแหวกได้มันบ่คือดอกพี่น้องเพราะว่าฉัน รัดนมไว้แล้วนะคะอืมรัดนมไว้แล้ว เออฉันกะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องด้วย <laughs> โอ้ยปิดนมไว้นมมันกะ สันสันเอาอันอันนี้ไว้แล้วเออ <laughs> รัดให้มันคือผู้ชายไปแล้วเด้อเออ แล้วคันเปิดออกมันก็สิ เสมอ <laughs> เพราะฉันต้องไปเอาอ่า ไปเอาอันนั้นออกนะอ่าเอาเอาแนวรัดนั่นนะออก คันบ่เอาแนวรัดออกแล้ว มันต้องใช้กรรไกรเด้เออ ใช้กรรไกรเอาออก <laughs> จากมือนี้มันเป็นมือหยังน้อ แหละ ฉันบ่ออกเพราะหยังเพราะฉันก็อยากทำให้รู้ว่า อ่าชีวิตมาดามเนี่ย เอฟ ซี ขอมา อ่าขอให้ฉันเนี่ยเป็นทั้งผู้หญิงเป็นทั้งผู้ชาย อ่าทำไม เอฟ ซี บางคนว่าเออเดี๋ยวมึงเป็นผู้ชายเดี๋ยวมึงเป็นผู้หญิง ก็คือว่าถ้าผู้หญิงขอมาในลักษณะบุคลิกผู้หญิง อ่าฉันก็ต้องเป็นผู้หญิง แต่ถ้า เอฟ ซี ขอมาให้บุคลิกฉันเป็นผู้ชาย ฉันก็ต้องทำอ่าทำตัวเป็นผู้ชายวางมาดขี้เดียด อ่าวางมาดนักเลงให้เขา สั่งเออ ขาดลิปสติกหน่อยหนึ่งนะเนี่ยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าฉันไม่ได้ทาลาย อืมเพราะว่ามันเป็นผู้ชายเด้อืม อ่าก็สร้างมันเถอะพออย่างน้อยก็ยังได้เห็นว่า ฉันเนี่ย ทำเพื่อ เอฟ ซี เออ ถ้า เอฟ ซี คนไหนท้อแท้นะ ให้ดูคลิปนี้นะว่าการที่จะได้เป็นผู้บ่าว มันเป็นยังไง แล้วการที่ผู้บ่าว ออกจากผู้บ่าวแล้วมาเป็นผู้สาวเนี่ยมันเป็นยังไง อืมมาดามเนี่ยเหนื่อยนะ เหนื่อยก็คือเหนื่อยการแต่งตัว ถ้าเหนื่อยการแต่งตัวเนี่ยมาดามไม่ท้อนะ แต่อย่าให้มาดามเหนื่อยกับ เอฟ ซี คือ เอฟ ซี เนี่ย ให้คุยกันให้ลงตัวให้แก้ไข แต่ถ้ามาดามทำคลิปเหนื่อย บางวันก็เป็นผู้หญิงบางวันก็เป็นผู้ชาย ในวันเดียวกันอืม บางวันก็เป็นผู้ชายล้วนๆไปเลย บางวันก็เป็นผู้หญิงล้วนๆไปเลย อืม มัน มาดามเนี่ย เหนื่อยนะเหนื่อยนะ คิดว่ามาดามทำทุกวันเนี่ยทำเพื่อใครอืม มาดามอยากถามว่า มาดามเป็นแบบเนี้ยทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ มาดามทำเพื่อใคร อ่าให้ เอฟ ซี คิดนะ ถ้ามาดามทำเพื่อมาดามคนเดียวนะ มาดามไม่ทำหรอก เพราะว่ามาดามมีเพียงพอแล้วอืม แต่ทีนี้ เอฟ ซี เยอะอืมมาดามเหนื่อย ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะมาดามเต็มใจ ให้มาดามเหนื่อยกับการทำคลิป เหนื่อยจากการถ่ายแบบ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ลักษณะทำ นู่นนี่นี่นั่นการแต่งตัว แต่อย่าให้มาดามเหนื่อยกับ เอฟ ซี เพราะว่า เอฟ ซี แต่ละคนอะโตกันหมดแล้วเออโตกันเบิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เพราะฉะนั้นแล้วอ่า ซันเนี่ยนะ บางเทียเป็นผู้ชายเขาก็ว่าเป็นผู้ชาย เออบางเทียเป็นแม่หญิงเขาก็เป็นแม่หญิงเออเห็นบ่ ก็คือว่าอัน แค่นิดหน่อยเนี่ยเออคันเฮาใส่วิกลงไป แล้วก็คันเฮาอัน อันนี้ลงไปอะมันก็สิเป็นผู้ชายอืม คันเฮาถอดวิกถอด ลบหนวดออกลบลิปสติกออก นู่นนี่นี่นั่นอืมมาเฮาก็สิเป็นแม่หญิงคือเขาอืม เพราะฉะนั้นแล้วเอ่อ ก็ มี เอฟ ซี ขอมาว่า คันเป็นผู้ชายแล้ว อยากให้คลิปเนี่ยมันยาว เพราะว่าอยากเห็นว่าถอดวิกออกแล้ว ลบหนวดออกแล้วนะอืม มันเป็นยังไง มันเป็นอย่างซี่แหละพี่น้องเอ้ย นั่นแหละ รู้ไหมว่ามาดามเนี่ยทำเพื่อ เอฟ ซี เพราะฉะนั้นแล้วอยากให้ เอฟ ซี เนี่ยทำเพื่อเพื่อตัวเองบ้าง เพื่อมาดามบ้าง ให้กำลังใจมาดามบ้าง ให้กำลังใจตัวเองบ้าง ให้กำลังใจเพื่อนร่วมงานบ้าง ให้เวลากับครอบครัวบ้าง อืม มาดามนะ อืม เพราะฉะนั้นแล้ว ฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง อ่า และฉันก็เป็นผู้ชายคนหนึ่ง ในร่างเดียวกัน อ่า เพราะฉะนั้นแล้วนะ เพราะฉะนั้นมันมีหลายเพราะฉะนั้นนะ เนี่ย จริงๆแล้วฉันเนี่ย นมเนี่ย มันยังไม่ได้เอาออก ฉันถึงต้องเอาอันนี้มาปิดไว้ อืม เห็นไหมกางเกงก็ยังเป็นกางเกงผู้ชายอยู่นะ เออ หันละ กะขั้น ขั้นสีวาขี้เดียดฉันเนี่ย ให้คิดเสียว่านะ กว่าฉันจะได้แต่งเป็นชายใช้เวลา กว่าฉันจะได้แต่งเป็นหญิงมันก็ใช้เวลา ลองกันทุกคนนะ ลองทุกคน ลองมาแต่งเหมือนมาดามดูสิ แล้วจะรู้ว่ามันยาก ให้แต่งเป็นผู้ชายก่อนก็ได้ แล้วการเป็นผู้หญิงเนี่ย มันก็ไม่ค่อยยากหรอก แต่ถ้าเป็นผู้หญิงแล้วเนี่ย มันยาก เพราะอะไร ถ้าเราถอดวิกแล้ว ถ้าเราเป็นผู้หญิงแล้วเอาวิกมาสวมในเวลาเดียวกัน เพิ่มหนวดเพิ่มอะไรมันใช้เวลา อืม แต่ถ้าเราเป็นผู้ชายแล้ว แค่เราลบหนวดออกนิดหน่อย แค่เราดึงวิกออก อืม แค่เราดึงวิกออก มันก็แปลงร่างแล้ว เป็นแก้วน้ำมาแล้วเด้บัดนี้ <laughs> โอ้ย โอ้ย นั่นแหละ โอ้ย ก็สร้างสันเถาะ อ่า สันสิไปอาบน้ำแล้วเด้อพี่น้องเด้อ คิดถึงนะจ๊ะ โอ้ย กางเกงผู้ชายมันออก <laughs> เดี๋ยวสันปิดไว้จังไดกันนะ เอ้ย ปิดไว้แล้วนะจ๊ะ ต้องลีลาวดีหน่อยหนึ่งนะ เอาวันนี้ เอฟ ซี ขอมาลายเนี่ย ขอมาลายแล้วฉันก็เลย เออ อยากอัน ปิดไว้ทั้งพีหน่อยหน่อย เห็นบ่ สันเนี่ยนะ คันปิดมาทั้งพีมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งเด้พี่น้องเด้ เออ คนงามนะ <laughs> เป็นแม่ยิงบ่บัดเนี่ย เอ้ย เมื่อกี้เนี่ยเป็นอ้ายบ่าวไปแล้วเด้ เมื่อกี้เนี่ยเป็นผู้บ่าวไปแล้ว บัดนี้เป็น เป็นแม่ยิงนะจ๊ะ <laughs> เอ้ย ฮัลละ อย่าลืมเด้อ เห็นบ่ ชีวิตฉันนะ <laughs> เมื่อกี้เป็นผู้ชายมาดแมน ดุดๆๆๆอยู่นะ โอ้ย เออ มันเปลี่ยนไปแล้วเด้อ <laughs> เอ้ย พี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวฉันฉันจะสิเก็บอันนี้ลงจักหน่อยกันเด้อ <laughs> เฮ้ยมื้อนี้ก็อยากอะเอาผู้ใดท้อแท้เด้ออันคลิปนี้นะเออ ฉันก็ <laughs> เอฟ ซี คนไหนอ่าอะหยังก็ <laughs> อะหยังก็ว่าซั่นเอ้ยพี่น้องเอ้ยเออ เฮ็ดจั่งซี้ว่าจักหน่อยกัน <laughs> โอ้ยเงินหลายเด้ชีวิตฉันเนี่ยนะ ผัวก็หวง <laughs> ผัวฉันน่ะหวงเออคันเมียแต่งตัวแล้วก็เฮ้ยเฮ็ดหยังกะดอกกะเดี้ยนะแม่มึงพู้นแหล้ว <laughs> อืมผัวฉันน่ะหวง <laughs> ฉันก็เฮ็ดงานนี่แหละฉันก็ว่าจั่งซี้ล่ะเนาะอืม <laughs> ผัวผัวฉันว่า <laughs> สังเกตแม้แต่เสียงผู้หญิงกับเสียงผู้ชายเอ๊ะเมื่อกี้ฉันได้ยินอันนี้นะโอ้ยฉันเปิดอัน <laughs> อันคอมทิ้งไว้แล้วฉันมันเล็งเสียงผู้ชายขึ้นน่ะ ฉันดูดูดูหนังไปด้วยอะไรประมาณนี้ไงเอออ๋อแล้วฉันถึงได้ยินคุ้นๆว่าได้ยินเสียงเหมือนมีคนสองคนอยู่ในห้องนี้นะอืม ถ้าเดินเปิดเปิดประตูมันบ่มีอะไรนะเออ ถ้าเคาะประตูป๊อกๆแล้วฟาดหนวดออกก่อน แล้วก็ดึงวิกซ่อนเลยบัดนี้ <laughs> ชีวิตมาดามนะมันลำบากนะ ลำบากอะไรลำบากในการ ไม่อยากให้ผัวรับรู้ว่าเราเป็นทั้งหญิงทั้งชายใน ทำคลิปเนี่ย แต่ถ้าเราลบแล้วนะคือคือกลัวแกจะเข้าใจผิดไง ว่ามาตกใจแล้วเอ้ย เมียฉันไปไหนอะไรอย่างนี้ไง อืมแต่ที่ที่ที่เมียแต่งเนี่ยแกแกรับได้อยู่แต่ถ้าเห็นไหมกางเกงเนี่ย ก็เป็นกางเกงผู้ชาย แล้วถ้าวิกเนี่ยถอดไม่เร็วนะ ฉันเนี่ยโดนทั้งขึ้นทั้งล่องนะ สงสารผัวเพราะผัวเป็นบักไหจัวเป็นบักหัวใจ ถ้าฉันเป็นก็ได้แค่เมีย โอ้ยเฒ่าแล้วนะอย่าไปถือสาฉันท้อ นี่แหละชีวิตจริงยิ่งกว่านิยาย คุณทำได้ไหมล่ะทำได้เหมือนมาดามเนี่ย แต่งเป็นผู้ชายแล้วก็แต่งเป็นผู้หญิงแล้วก็ทำคลิปออก แล้วเวลาได้เงินก็บริจาคแจกจ่ายให้ เอฟ ซี ทั้งหลายนะ ถ้าคุณทำได้ฉันก็ฉันก็ดีใจนะเพราะว่าฉันก็เป็นอย่างเหมือนที่คุณเป็น แต่ถ้าคุณทำไม่ได้นะ ฉันก็อยากให้คุณนะเข้าใจฉันด้วยว่าการที่ฉันเป็นแบบเนี้ยฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะมาเป็น แต่ฉันเต็มใจที่จะเป็นถึงแม้ว่าวันนี้ฉัน ฉันไม่นี่นะแต่วันหน้า ถ้าฉันไปได้ดีมีอนาคต ต่อไปฉันก็ต้อง มี เอฟ ซี เยอะแยะ แล้วก็ ฉันจะดูแล คนที่ติดขัดนะจะดูแลคนที่ติดขัดเนี่ย ฉันเคยคิดอยู่ ว่าจะดูแลเขา ถ้ามันไปได้เรื่อยๆนะ ฉันก็ช่วยไปได้เรื่อยๆนั่นแหละ อย่าลืมนะ แก้วหน้าม้า โอ้ย บทที่น้ามันขี้ลายมันก็ขี้ลายอยู่เด้เออ บทมันงามมันก็งามอยู่แหละ เอาฉันเนี่ยฉันจะไปถอดกางเกงอันนี้แล้วย่านไปแบบนี้หาผัวได้ปะเนี่ย กางเกงของใคร อืม เดี๋ยวฉันจะไปถอดกันนะคะ ถ้าลิปสติกอย่างน้อยมันก็สิงามอยู่เลยพี่น้อง อืม วันนี้ฉันไม่ได้เปิดไฟเยอะเพราะอะไร ฉันเปิดไฟนิดหน่อยเพราะว่าเป็นผู้ชาย เป็นผู้ชายนะนะ โอ้ย ครั้งแรกเนี่ยนะเฮ็ดให้ เอฟ ซี เบิ่งนะอืม ทำให้ เอฟ ซี ดูนะ <laughs> ผมน่ะสั้นเพราะตอนแรกน่ะมันนั่นมันยาวแล้วบัดนี้คันสั้นใส่วิกลงไปน่ะ ใส่วิกลงไปแล้วมันเป็นอกยวกหลาย ฉันก็เลยไปตัด เลยตัดเวลา เราใส่วิกไปอ่ะมันก็จะ ไม่เกะกะ มันก็จะเก็บได้ดีนิดหน่อย ว่าฉันสิยกแขนแล้วเด้อบัดเนี่ย บ่เห็นดอกอันขนจักแร้ฉันนะฉันเป็นคน ที่ไม่ชอบมีขน มีหม้องใดฉันก็บ่มักดอกน้ำยาทาออกแก้งลององ ขนข้างล่างฉันก็บ่มักขนข้างบนฉันก็บ่มัก อืมฉันเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบขนเท่าไหร่ อืม <laughs> โอ้ยมื้อนี้เขาสิได้เห็นฉันเป็นหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะอืม ไฟมันแยงตาได้บัดเนี่ยเออ โอเคเด้อบัดเนี่ย อ่า ฉันก็สิเซาแล้ว นมแบนหน่อยหนึ่งนะเพราะว่าฉันรัดไว้อยู่ เออยังบ่ทันได้เปิดมันออกมาอ่ะพี่น้องคันฉันสิเปิดออกมานะพุ่น เนี่ยมันมันเป็นอันฉัน มันรัดไว้เนี่ยเห็นบ่กอกแกกกอกแกกเนี่ย ฉันต้องไปใช้อ่ากรรไกรตัด ลงมาเพีย อืมแล้วนมเฮาก็สิคืนมาคือเก่า จะมีความสามารถเหมือนมาดามไหมล่ะอืม อ่าเมื่อวานนี้มาดามมีเงินนมนะ อ่าวันนี้มาดามไม่มีนมนะ และอีกสองสามนาทีเนี่ยมาดามก็มีนมเหมือนเดิมนะ <laughs> อืมทำเพื่อ เอฟ ซี หั่นล่ะอืม คันทำเพื่อฉันน่ะฉัน นั่งขาไกวห้างอย่างเดียว รอรับมรดกผัว รอนู่นนี่นั่นนะเออในฉันออกมาทำเพื่อ เอฟ ซี เออพออยากให้ เอฟ ซี เข้าใจว่า นี่แหละชีวิตของมาดามนะ <laughs> โอ้ยขี้เดียดเจ้าของ <laughs> เอออย่าว่ากันเด้อืม เอฟ ซี ขอมาหลายแล้วฉันก็เลย เฮ็ดให้มันเป็นแบบนี้ซะเขาสิบ่ได้งงว่า ผู้ชายกับผู้หญิงอะมันเป็นคนคนเดียวกันบ่อืม ฉันนี่แหละนะอืมโอเค นอนหลับฝันดีนะจ๊ะบ๊ายบาย